สวัสดีครับทุกท่าน และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Super Hot ซึ่งในเรื่องก็ประมาณว่า เราจะมาฆ่าบอสขององค์กรองค์กรหนึ่ง เอาละ เราก็มาเริ่มกันเลย อ่าฮะ ประมาณว่ากฎของเกมนี้คือประมาณว่าถ้าเราเดิน เวลาจะผ่านไปเร็ว แต่ว่า ถ้าเราหยุดนิ่ง เวลาจะช้าลง สังเกตจากพัดลมนะ เอาละเราก็จะไปฆ่าบอสกัน เอเฮ้ใครวะหลบหลบหลบ ไม่หันแฮะ ไปใกล้ๆดีกว่า สวัสดีจ้า หันมาหน่อย เฮ้ย อะ แต่เดียวตายเหรอ <laughs> เอาละ ลุย อีกคนนึง อ่าฮะ อย่าเล็งปืนใส่เขาดิ โอเค เราจะไปอย่างรวดเร็วนะ เพื่อจะไม่เสียเวลา เอาละ มา หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย ฮ่าฮ่า ปืนหมดซะงั้น สี่ ห้า เอาเฮ้ย ห้า หก โอเค เสร็จ ต่อไป โอ้โห มีตาย ฉากนี้มีตาย เฮ้ย อย่า ไปทำร้ายกันเลย หนึ่ง สอง สาม เอาเฮ้ย ไม่โดน โอเค เสร็จ ต่อไป หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด หก หูเกือบ อ้าว หมดอีกแล้ว จึ๊บ ต่อ ห้า สี่ สาม สอง อีกคนหนึ่ง โอเค คนสุดท้าย หนึ่ง อ้าว เฮ้ย เอา ไม่โดน เอาละ จบ เอาละ มา เราจะไปล่าบอสกัน เจอแล้ว เอา ไม่มีปืนเหรอ เศร้าใจจัง อุตส่าห์มาถึงไม่มีปืนเลย โอเค เสร็จแล้ว มั้ง <laughs> เฮ้ย จบง่ายดีแฮะบอส นึกว่าจะเก่งกว่านี้ เฮ้ย เอาละ เราก็มาเตรียมกระโดดตึกตายกันนะ หนึ่ง สอง สาม ปัก อะ ไม่อยากให้เขาตายยังไงเนี่ย หยุดเนี่ย โอเค ก็จบเกม Super Hawk แล้วนะ เอาละ บ๊ายบาย